ครับวันนี้ผมจะบอกวิธีประหยัดสำหรับเหล่าทาสแมวทั้งหลาย การเลี้ยงแมวเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ทั้งค่าอาหาร ค่าทรายแมว ค่าวัคซีน การดูแลเจ็บป่วยต่างๆ ผมก็เลยมีวิธีมาช่วยให้เราประหยัดรายจ่ายลงไป ส่วนที่ผมจะบอกในวันนี้ก็คือเรื่องของทรายแมว ซึ่งเป็นวัสดุสิ้นเปลือง ซึ่งถ้าใครเคยใช้ทรายที่เป็นลักษณะที่มันดูดซับฉี่แล้วเวลาเราตักทรายแมวทิ้งเนี่ยเราก็ต้องตักทั้งตัวทรายทั้งตัวอึออกไปทิ้ง เพราะงั้นเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยไอ้ทรายตัวนี้มันจะพร่องเร็วมากนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาบอกชนิดของทรายที่ผมใช้และข้อดีที่ดีของเขาก็คือเราสามารถเอามาล้างแล้วก็เอาไปตากหรือว่าผึ่งให้แห้งแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ ทรายที่ผมพูดถึงทรายคริสตัลมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ มันมีเหมือนจะมีถุงแบบนี้แล้วก็ถุงแบบ สีออกเหลืองๆหน่อยไอ้แบบนั้นก็จะถูกกว่า เดี๋ยวราคาผมจะลงให้อีกทีหนึ่งว่าราคาแต่ละอย่างนี่มันเท่าไหร่ ใช้แบบไหนก็ได้ไม่ได้ต่างกัน อันนี้ทรายเนี่ยคือที่ผมไม่เห็นเนี่ยคือผมใช้มาแล้ว แล้วก็ มันก็เริ่ม ซึมซับฉี่ของ แมวเราเนี่ยไปประมาณหนึ่งแล้ว มันก็จะเริ่มมีความชื้นบ้างข้างใต้นะ ข้างบนก็ยังแห้งอยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็เราจะเอาไปตาก แต่ช่วงนี้คือมันช่วงหน้าฝนที่บ้านผมเนี่ย มัน ตากแดดบางทีไม่มีคนอยู่เนี่ยฝนตกมามันก็ น้ำเจิ่งนอง แต่ข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องเอาไปตากก็ได้ ยกเว้นว่าช่วง ที่มันไม่ใช่หน้าฝนนะเราเอาไปตากได้ มันก็จะทำให้แห้งเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีจริงหรือพื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยอยู่ในคอนโดอยู่ในหอพักอะไรเงี้ย มันสามารถล้างแล้วก็ รินน้ำทิ้งให้ หมาดๆให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็วางทิ้งไว้อย่างนั้น มันก็จะ ไอตัวน้ำพวกนี้มันก็จะระเหยแล้วก็สามารถแห้งได้เอง อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย 4-5 วันอะไรเงี้ยผมว่านะ ไม่เกิน10 วัน แต่เราอะเวลาเราล้างครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็ใช้ได้เป็นเดือนนะฮะใช้ได้เป็นเดือนจนกว่ามันจะมีสภาพแบบเนี้ย สภาพที่แบบว่าเริ่มมีความขุ่น มีแบบว่าข้างใต้เริ่มเป็น แฉะๆแล้วอะไรเงี้ย และการใช้ทรายแบบเนี้ย เราต้องมี ถังที่ใช้ล้างนะ บางคนก็ซื้อแบบนี้มา2อันเลย ซื้อกระบะมา2อัน แล้วบางคนไม่มีก็ ล้างในถังก็ได้แต่ คือล้างในถังชนิดอื่นได้แต่ขอให้เป็น ถังแบบที่มันเป็น แบนๆหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นถังทรงสูงเนี่ย บางทีถ้าเราไปตั้งไว้เนี่ยมันไม่แห้งเองนะมันใช้เวลานานมากอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ไม่เกิน10วันมันก็แห้งคือ เราล้างเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็โอเคละ เพราะงั้นมันแห้งทันอยู่แล้วเหลือๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา ล้างทรายให้ดูว่าตอนเราล้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรล้างง่ายๆเลยก็เปิดน้ำใส่ไป ก็ ไม่มีอะไรก็เปิดน้ำใส่ไปให้เต็ม บางทีมันก็จะมีไอ้อึที่เรา ของเจ้าแมวที่เรายัง ตักไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถเททิ้งไปได้แต่จริงๆควรจะตักให้หมดก่อนนะฮะอันนี้ผม เอามาทดลองเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน ก็ใส่ไปแล้วก็เท เนี่ยฮะ ใส่ประมาณนี้ก็โอเคใช้ได้ละโอเคต่อไปแล้วก็จะริน เอาน้ำออก ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วใครจะมีวิธีอื่นที่จะ เอาน้ำออกได้มากกว่านี้ก็ ลองไปหาวิธีเอากันแต่ผมก็ใช้วิธีแบบง่ายๆแบบนี้แหละมันไม่ต้องยุ่งยากเลยมากใช้การรินแบบนี้ค่อยๆริน จะสังเกตว่าเนี่ยพอเรารินแล้วยังจะมีทรายบางส่วนแล้วแม้กระทั่งตอนที่เราล้างเนี่ยที่บางทีมันล้นแล้วมันก็จะ หลุดลอดออกไปแล้วไอ้พวกนี้แหละที่มันเป็น ทรายที่มันจะหายไปจาก ระบบทรายแมวเราเราก็ซื้อมาเติมถุงนึงอะไรเงี้ย เติมทีละนิดทีละนิดก็ได้ แล้วก็เอาให้ออกให้เยอะที่สุด เท่าที่ทำได้นะระวังทรายมันล้มลงมาทลายลงมา ส่วนที่ผมทำก็ประมาณเนี้ยก็โอเคละ แล้วก็เอาทรายไปตาก แต่ ช่วงนี้มันหน้าฝนนะผมก็จะเอาทิ้งไว้อยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ เอาไปผึ่งไว้ในที่ร่มอ่ะก็ไม่เกิน10 วันมันก็จะแห้งไปเอง แล้วเวลามันแห้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกลิ่นมีอะไร แล้วก็ข้อดีคือเวลากลับมาใช้เนี่ย คือมันก็ยังเก็บกลิ่น อึของ แมวเราได้เป็นอย่างดีโดยที่ยังไม่เสียคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นไปมากจนแบบว่าใช้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะก็คือผมล้างมาเนี่ยใช้เป็นปีๆอ่ะล้างเป็น10 ครั้งเนี่ยเวลาแมวอึแมวอะไรเนี่ยมันก็เก็บกลิ่นได้ดีอยู่เห็นว่ามันเป็นวิธีที่มันทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างดีเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันล้างใช้เอากลับมาใช้ได้เป็นปีอะครับแต่เราต้องซื้อแบบเหมือนสมมติเราเลี้ยงแมวตัวหนึ่งแล้วก็กระบะหนึ่งกระบะเนี่ยใช่ไหมครับเราก็ต้องมี2ชุดเผื่อว่าไอ้ชุดหนึ่งอะล้างแล้วก็อีกชุดหนึ่งอะเอามาให้เขาใช้ส่วนของผมนี่ประมาณเดือนหนึ่งอะล้างทีหนึ่งไอ้ส่วนที่มันแห้งเนี่ยเราก็เอามาให้เขาใช้แล้วก็เอาของเขาเนี่ยมาล้างใหม่ก็จะวนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ซึ่ง ในกระบวนการตรงเนี้ย มันก็จะมีบางส่วนที่มันจะแบบหายไปจากการที่เราล้างฉีดน้ำแรงไปทรายกระเด็นออกมั่ง เทแล้วก็เผลอเทแรงไปทรายมันพร่องออกไปมั่ง เราก็แค่ซื้อเติม ก็ไม่ต้องเยอะซื้อเติมก็ถุงหนึ่งนะเพราะเราไม่ได้เติมแบบทีทั้งถุงอะเราก็อาจจะเติมแค่ ส่วนที่มันพร่องไปนิดๆหน่อยๆขอยืนยันเลยว่ามันประหยัดจริงๆผมใช้มาเนี่ย 3-4 ปีแล้วมันประหยัดนะ บางคนกลัวว่าเปลี่ยนทรายแล้วกลัวเขาจะไม่ฉี่ไม่อึอะไรเงี้ย ที่บ้านผมไม่มีปัญหานะ แต่หมายถึงว่าคุณต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลยนะก็คือเป็นทรายคริสตัลเนี่ยคือทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นทรายอื่นสมมติว่ามันมีหลายกระบะอันนู้นเป็นทรายหินภูเขาอันนี้เป็นเปลือกสนแล้วก็อันนี้เป็นคริสตัลเนี่ยเท่าที่สังเกตก็คือไอ้คริสตัลเนี่ยมันก็ใช้นะแต่ก็จะอัตราความถี่ก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นคริสตัลเลยยังไงเขาก็ใช้ไม่มีไม่ใช้นะเท่าที่เลี้ยงมาหลายตัวคือเปลี่ยนเลยเขาก็ใช้ปกติครับก็ยังไงอย่าลืมเอาไปลองใช้กันเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ตรงด้านล่างของ description เนี่ยใครสนใจก็ไปเก็บโปรโมชั่นเก็บส่วนลดเก็บคูปองส่งฟรีมาให้เรียบร้อยแล้วก็มากดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ